คนเราเนี่ยสายตาเนี่ยมันเกี่ยวกับสมองด้วยนะถ้าสายตามืดมัวเป็นฝ้าเป็นอะไรเงี้ย กินใช้ได้จ้ะโฟกัสในชนิดแคปซูล โฟกัสบำรุงสายตาบำรุงสมองนะครับทดลองเลย1 ขวดเห็นผล นะของดีผมเป็นครับ ให้ดูเลยครับ ผมกินแล้ว1 ขวดตอนนี้ผมหลับตาข้างหนึ่งผมมอง ชัดเจนขึ้น คือไวยพจน์ทดลองเองของดีจึงบอกของไม่ดีก็ไม่พูดถึง นะครับโฟกัสตัวนี้บำรุงสายตาบำรุงสมองนะไอสายตานี่มันเกี่ยวกับสมองนะ สายตาพร่าสายตาสั้นสายตายาวบางทีมันฝ้าผมนี่เป็นฝ้าอยู่แถบข้างขวาในชิดที่มังเนี้ยตอนเนี้ยพอจำเลืองมองเนี่ยมันจะดีขึ้น นี่ผมเพิ่งกินไปกล่องเดียว เพราะนั้นผมขอแนะนำนะครับโฟกัสตัวนี้ ดีจริงๆจำไว้ให้ดีนี่โฟกัส มีลูกตา หรือดวงตาสองข้าง นะนี่คือสัญลักษณ์ของโฟกัส นะครับต้อหินต้อกระจกเคืองตามมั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 มเนี่ยกินใช้ได้เลยโฟกัสตัวนี้ช่วยท่านได้ซื้อไปกินก็ดีซื้อไปขายก็มีกำไรงาม ราคาก็ไม่แพง ลองดูนะครับ
นั้นสายตานะคะพอสายตาเราดีสมองมึนๆมันก็หายไปนะตอนเวลาตาไม่ดีนะมองอะไรเพ่งๆไปปวดหัวปวดตรงกระบอกตาตอนนี้สบายแล้วนะคะโฟกัสจ้ะนะคะ ตามที่อยู่นี้ค่ะจะติดต่อไปรับประทานเองหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายใดๆก็สอบถามเข้ามาได้เลยฉะนั้นก็ของดีต้องบอกคิดถึงรักแฟนเพลงแล้วแฟนรุ่นสาวเราเนี่ยนะเลข7ขึ้นหน้าเนี่ยมันก็ยิ่งวุ่นวายยุ่งยากตาดีแต่ก็ไม่ปวดไม่มึนหัวแล้วสายตายังใสแจ๋วเรามันจำเป็นต้องใช้จะดูอะไรมันก็ต้องตาเราทั้งนั้นใส่แว่นแล้วไม่ใช่ว่ามันจะดีไปตลอดแลให้มันดีๆแล้วเราก็จะได้ สบายๆถึงแม้ว่าเราจะไม่สวยขึ้นมาก็ช่างเถอะแต่ให้ร่างกายภายในเราสบายค่ะ
ตาต้อตาฟางไม่ค่อยชัดเจนในการขับรถขับรากินอันนี้ไปแล้ว มันจะเห็นผลทันที ที่ผมพูดนี่หมายถึงว่าผมได้ทดลองมาหมดแล้ว
ชีวิตอย่างผมเนี่ยอยู่กับแสงไฟมาตลอด โดยเฉพาะยิ่งแล้วคอนเสิร์ตด้านหน้าเวทีเนี่ยก็แสงไฟที่ส่องมาเนี่ยต้องยอมรับจริงๆครับว่าสมัยหนุ่มๆคิดว่ามันสบายโอ้สว่างหน้าเวทีแต่พออายุขึ้นเลข6เลข7เนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าไฟต่างๆเนี่ย ที่ส่องมาเนี่ยมันทำลายสายตาเรา สายตาเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือต้องหาแว่นไม่มีแว่นก็อ่านไม่ได้นะครับ ผมมาเจอตัวหนึ่งซึ่งทำให้สายตา ดีมากมองได้ขับรถได้ทุกวันนี้ไปไหนขับรถเองนะครับนั่นคือโฟกัสโฟกัสครับจำให้แม่นโฟกัสโฟกัสนี่ช่วยเรื่องบำรุงสายตาสายตาท่านจะดีขึ้นทานโฟกัสครับ 60-70 ตายังใสแจ๋วเหมือนหนุ่มๆยังไงก็อย่าลืมนะครับโฟกัสช่วยบำรุงสายตาครับช่วยเรื่องสายตาจริงๆครับแล้วท่านที่รู้ตัวว่าเป็นตาต้อจะเป็นต้อหินต้อกระจกอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่ง ตาฝ้าตามัวมองอะไรไม่ชัดโฟกัสแน่นอนครับช่วยท่านได้ครับ